สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage ครับ วันนี้ 230,000 กิโลเมตรนะครับ กับการล้างท่อ ID อุด EGR และการ Remap ECU ครับ ในรถยนต์ PajeroSport นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 MIVEC นะครับ CN15 นะครับ คันนี้ใช้งานมาประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ เจ้าของรถนะครับ เห็นคลิปวิดีโออยู่ใน YouTube ของเรานะครับ แล้วสนใจอยากทำนะครับ รายการ step นี้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้นะครับ Mitsubishi PajeroSport นะครับ ใช้งานมา 236,410 กิโลเมตรนะครับ รถยนต์ดีเซลนะครับ Common Rail ที่ใช้งานมาเกิน 200,000 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ไม่ต้องสืบเลยครับว่าสภาพของท่อ ID จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Mitsubishi PajeroSport 2.4 นะครับ เป็นออโต้8 speed นะครับ MIVEC เครื่องยนต์ CN15 นะครับ มีปัญหาหรือเปล่าไม่มีนะครับ ครบระยะ 200,000 กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับ สนใจอยากจะมาอุด EGR ล้างท่อ ID แล้วก็ทำการจูน Remap ECU นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะว่าท่อ ID ของรถยนต์ที่ใช้งานผ่านการใช้งานมาอย่างปกตินะครับ เข้าสู่บริการตลอดเกิน 200,000 กิโลเมตรเนี่ย ความสกปรกของระบบ ID และ EGR จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พร้อมกับการจูนด้วยครับ
เราตัดภาพมาขณะการล้างท่อ ID เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราถอดท่อร่วม ID ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการขูดเขม่านะครับที่อยู่ภายในท่อ ID ครับ เห็นไหมครับว่าเขม่าคาร์บอนแข็งๆเนี่ยนะฮะมันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องขูดออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดในขั้นต่อไปนะครับ เราต้องขูดนะครับคราบเขม่าที่เป็นเขม่าแข็งคาร์บอนเนี่ยนะฮะออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้น้ำยาสลายคราบนะครับทำการขัดนะครับภายในท่อ ID ครับ แล้วก็ตามช่องทางเดินต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของท่อ ID แล้วก็ช่องพอร์ต ID นะครับในส่วนของฝาสูบด้วยนะครับ และคันนี้นะครับเราทำการ remap ECU ครับ หลังจากที่เรา รอนะครับท่อ ID นะครับในการล้างอยู่นะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็จะทำการจูนนะครับ เพื่อปรับเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดนะครับ รวมทั้งการโปรแกรมนะครับ ปิดการทำงานของระบบ EGR นะครับ แล้วก็การปิดโค้ดต่างๆนะครับ ที่ไม่จำเป็นกับการใช้งานนะครับ เราปิดไปเลยเพื่อป้องกันความจุกจิกในอนาคตนะครับ นอกจากนั้นเรามีการจูนเพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะนะครับ ในเรื่องของการขับขี่นะครับ การตอบสนองคันเร่งที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับของตัว รถคันนี้นะครับ และตอนนี้นะครับเราทำการอัดนะครับข้อมูลนะครับกลับเข้าสู่กล่อง ECU ครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขไฟล์แล้วนะครับ ในการอัดข้อมูลกลับเข้าไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ที่จะต้อง ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดความผิดพลาดก็จะทำให้กล่อง ECU เสียหายได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราทำการอัดข้อมูลนะครับกลับเข้าไปนะครับที่กล่อง ECU ครับ หลังจากที่เราทำการโปรแกรมนะครับ แก้ไขนะครับในส่วนของกราฟต่างๆนะครับ ภายใน ตารางนะครับที่เราทำการแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับในส่วนของการ แรงดันรางเชื้อเพลิงที่มันตึงขึ้นดีขึ้นนะครับ อัตราการ torque ต่างๆนะระบบการฉีดนะครับให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อให้การขับขี่ที่ดีครับ แล้วเราจะนำรถออกไปวิ่งทดสอบนะครับ แล้วก็ดูสมรรถนะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ จบสวยแน่นอนครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อเดินทางมาทำธุระที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ทำการ
ของเดิมเนี่ยโฟมไม่มีนะครับตอน
modify นะครับจูนกล่องแล้วก็รวมทั้งการล้างท่อไอดี
สวัสดีครับเคสในวันนี้นะครับ Mitsubishi PajeroSport
อุด EGR ไปพร้อมกันเลยครับสำหรับเคสนี้โอเคครับกลับบ้านได้ครับ
2.4 ออโต้ 8 นะครับ
ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับ
เครื่องยนต์ CM15 นะครับ
และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถใดโปรดติดตามครับ
นะครับ ครบระยะ 200,000 กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับ
เราเน้นการไล่รถจบนะครับ